เนี่ยแหละคือสิ่งที่ผมต้องการ เนี่ยแหละคือสิ่งที่สายลิงเฝ้ารอ และเนี่ยแหละคือคุณภาพชีวิตในเกมเกมนี้ครับ โอ้โห การมาของ Caesar สุดยอดอรรถประโยชน์ประโยชน์เยอะและหลากหลายมากๆ เป็นตัวละครที่แบบหลายๆอย่างอะรวมๆอยู่ในตัวเดียวอะครับ feeling มันเหมือนกับมีปู่จงในเกมเกมนี้เลยเว้ย ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกม Genshin Impact นะครับ คุณก็จะพอทราบว่าถ้าเรามีปู่จงนั้นแล้วเราทำการกางโล่ โอ้โห ที่เหลือคือสบายเลย มอนจะตรงจะตีเราจะอัด damage ใส่เรา มีโล่ตั้งรับไว้ให้ และที่สำคัญคือมันไม่กระเด็นครับ พอมันไม่กระเด็นเนี่ย การทำ combo หลายๆอย่าง หรือการวน rotation มันก็ smooth มากยิ่งขึ้น ไม่โดนขัด คือสำหรับคนที่เป็นสายแบบ speedrun อยู่แล้ว หรือเป็นสายที่แบบจบ content ได้ไว แล้วก็เป็นสายที่แบบว่าเล่นหลบเก่งอยู่แล้ว แล้วก็รอดในโหมดยืน ไม่ได้มีปัญหาเรื่องแบบต้องหาตัว save ชีวิต ถ้าในเคสเคสเนี้ยโอเค ผมเข้าใจว่าตัวละคร Caesar อาจจะไม่จำเป็นสำหรับ ไอ ดี ของคุณ แต่ถ้าสำหรับสายลิงแบบผมนะ หรือสายลิงทุกๆคนลิงจักๆเนี่ยนะครับผม โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบมันดีมากๆเลยอะ คือเปรียบเสมือนนางเป็นแม่พระให้สำหรับเราเลย ทั้งโล่ทั้ง buff ทั้ง debuff ใส่มอน ทั้งช่วย stun ก็ได้ด้วย โอ้ย อันนี้เชียร์จริงๆ เปิดหามาสักตัว และสำหรับสาย showcase ชอบทำ damage เบิ่มๆ ตัวเลข damage ใหญ่ๆครับ เพื่อนๆสามารถเอาตัวของ Caesar มา buff เจน เพราะว่าเขามอบ เอ ที เค ให้เยอะมาก หนึ่งพัน หน่วย หนึ่งพัน แต้ม แล้วเอาตัวของนิโคมาลด def นะครับ ทีเนี้ยพอเจนทำ Assault อ่ะ โอ้โห มันจะระเบิดแบบเปี้ยงป้างเปี้ยงป้างเลย นี่คือเจนกลุ่มดาวศูนย์นะครับ ไม่ได้ปลดดาวอะไรเลย แต่ใช้เป็นอาวุธประจำตัว W Engine ประจำตัว แล้วก็ Caesar ใช้เป็นประจำตัวนะครับ ดูเลข damage ที่เจนทำได้ครับ สองล้านหนึ่งแสน <laughs> คือแบบสะใจมากเจนนี่แบบอัดอโนเบรี่แบบเยอะๆไปเลย เอาให้แบบบึ้มโป๊ะมอนแตกไปเลยครับ โอ้ผมอย่างชอบอ่ะ แล้วเรื่องการจัดทีมกว้างมากๆ อุ้ยทำไมผมดูอินขนาดนี้หรือว่ามันเจอตัวละครที่มันเล่นแล้วมันถูกใจวะ <laughs> นี่เป็นการรีวิวที่แบบรู้สึกว่าผมฟินและผมมีความสุขมากๆเลยครับ อ่ะ อย่างที่บอกไปทีมกว้างเนาะ อย่างทีมเจนนะครับ สามารถที่จะให้เจนระเบิด Assault แรงๆได้ อย่างที่ผมเล่นให้ดูในเมื่อกี้ก็คือใช้นิโคนะครับ หรือเพื่อนๆจะใช้เซตมาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ หรือจะรอตัวที่กำลังจะมาต่อตู้ถัดไป บาบาร่าไฟ น้อง Burnice ของเรา <laughs> หน้าตาก็คล้ายบาบาร่าไง เหมือนจังเลย <laughs> แค่ต่างกันที่ไฟหน้าเท่านั้นแหละนะครับ หรือเพื่อนๆจะเอาไปเล่นกับทีมกายภาพนะครับ เล่นกับไปเปอร์ เล่นกับน้องแมว เล่นกับตัวของคอรีน อ่า ที่บอกว่าชอบไถไม่อยากโดนขัดไง อ่ะ นี่ก็ได้นะครับ เล่นกับบิลลี่ แล้วก็เอาตัวของรูซี่มา combo ด้วยกันก็ได้เหมือนกัน หรือจะเอาไปเล่นทีมไฟ อ่าอย่างแบบรอ Burnice มาเลย เอามาแปะไฟแล้วก็เอามาเล่นด้วยกันกับโซเยอร์ โซเยอร์ก็อยากได้ตัวแปะไฟเก่งๆ แล้วก็มีตัว buff เอ ที เค มีตัวช่วยยืนอย่าง Caesar นะครับ อันนี้ก็เป็น combo ที่น่าเล่นมากๆ หรือจะเล่นในหน้าตอนนี้เลยก็เอาลูซี่เข้ามาครับผม ส่วนทีมน้ำแข็ง โอ้โห อันนี้ เฮ้ย ดีกว่าที่คิดว่ะ เพราะว่าน้องหลามอ่ะลำได้สบายมากยิ่งขึ้นเลย ไม่โดนขัดไม่กระเด็นไม่อะไรเลยนะครับ อันนี้เชียร์มากๆ คือคุณจะเล่นเป็นน้องหลามกับ Caesar แล้วก็โซคาคุ หรือจะสลับไลเคออนก็ได้ สลับไปสลับมาได้หมดแล้วแต่ชอบนะครับ ทีมอีเทอร์จะเล่นเป็นจู้หยวนที่ใส่เป็น Caesar แล้วก็นิโค อันนี้ก็แรงเหมือนกัน หรือจะเล่นแบบกับคุณยายฉิงยี่ไปเลยก็ได้ คือมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตาม ไอ ดี อ่ะ บาง ไอ ดี มีคุณยายอ่ะก็เล่นคุณยายต่อไปเหมือนเดิม หรือบาง ไอ ดี ไม่มีคุณยายก็จะเล่นทีมแบบนี้ก็ได้ หรือจะเอาสองตัวมาเล่นด้วยกันก็ได้นะครับ ส่วนทีมสายฟ้าเล่นด้วยกันกับอันตรอน แล้วก็แอนบี้ก็เล่นได้เหมือนกัน คือมันกว้างแบบกว้างมาก ตัวนี้ผมว่าใช้ได้ยาวๆเลยอ่ะ คือเป็นตัวที่โอ้โหผมเชียร์ให้เปิดจังเลยยิ่งแบบผู้เล่นใหม่หรือคนที่ตัวละครยังไม่เยอะแล้วอยากเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้น เปิดเปิดนะครับ เปิดต่อไปเรามาดูความสามารถตัวละครกันบ้างว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ เอาจริงนะ แค่เปิดมาสลับเล่นไปมาแบบนี้ <laughs> ผม ผมก็ฟินแล้ว <laughs> ผมก็มีความสุขแล้วนะครับ คือเป็นตัวละครที่แบบโล่ยิ่งใหญ่ไง พอโล่ยิ่งใหญ่นี่มันก็เลยดูน่าเกรงขามครับ แต่จริงๆเขาเป็นคนที่ใส่น่ารักนะ Caesar ต้องปั้นยังไง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็ค่า stat หลักที่เราจะใช้สำหรับตัวละครตัวนี้คือค่า Impact เลยดันให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ดันไปเลยครับผม แล้วก็เรื่องการอัพ skill แน่นอนเราต้องอัพ A B C D F อะไรอย่างเงี้ยไว้ก่อนอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะได้ในเรื่องของโล่ด้วย แล้วก็ในเรื่องของการ buff เอ ที เค ให้เพื่อนด้วยนะครับ ซึ่ง เอ ที เค เนี่ยมอบให้ถึง หนึ่งพัน หน่วยหรือ หนึ่งพัน แต้มเลยนะ แบบจุกๆ เบิ่มๆเลยเยอะมากๆครับ อัพ skill พวกนี้นำไปก่อน ส่วน skill passive นะครับ ก็ในเรื่องของการจัดทีมขอแค่ไอตัวละครที่มาเล่นด้วยอ่ะเป็นตัวที่สามารถทำ support ตั้งรับได้นะครับ หรือเป็นตัวละครในแก๊งเดียวกัน เมื่อ Caesar เนี่ยทำการ perfect block นะครับ พอเรากด skill อี เอ็กซ์ ใช่ไหมเราให้มันให้มันให้แบบให้มันถูกจังหวะ หรือว่าเราจะทำการ support ตั้งรับนะครับ หรือทำการโจมตีปกติแบบ Dead End นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะทำให้มอนโดน debuff แล้วก็ทีมเราจะทำ damage ได้สูงขึ้น ส่วนเรื่องการอัพ skill อ่ะ หลักๆมันเน้นใช้แค่สอง skill นี้เองนะ ก็คือ skill อี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ skill support เออ แล้วตัวละครตัวนี้ปั้นง่ายด้วยนะ เราหลักๆอ่ะเน้นแค่ค่า Impact ใช่ไหมล่ะ เซตที่ใช้ก็จะเป็นเซตใหม่เลยครับ ใส่เป็นเซตโล่ แล้วก็สองชิ้นน่ะใช้เป็นเซต Impact เนาะ ทีนี้ไอเซตโล่ถ้าเกิดเราใส่สี่ชิ้นครับ เมื่อตัวละครตัวใดก็ตามในทีมทำการ support ตั้งรับ หรือทำการ support หลบหลีกนะครับ ก็จะทำให้ตัวของ Caesar ที่ใส่เซตเนี้ยไป buff ทำให้เพื่อนอะทำ damage ได้แรงขึ้นอีก หูโคตรดี หลักการการใส่เซตก็คือช่องสี่อ่ะ เพื่อนๆจะใส่เป็น cri rate ก็ได้ หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะจริงไม่ได้ซีเรียสเลย ส่วนช่องห้าใส่เป็นกายภาพครับ ส่วนถ้าเกิดไม่มีกายภาพเนี่ยจะเป็น pen หรือว่าจะเป็น เอ ที เค ก็ได้ หลักๆตัวละครตัวนี้มันจะไป fix ที่ช่อง หก ก็คือเราใส่เป็นค่า Impact ที่เหลือมันปั้นแบบแซมๆได้เหมือนกันหมดเลย จะแซมๆเป็นคิมา หรือจะแซมๆเป็น Anomaly มา แล้วแต่ความชอบเลยครับ เอาแค่แบบ Impact ให้มันเยอะๆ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 ไว้ก่อน และมาดูที่ W Engine กัน อาวุธของตัวละครตัวนี้ถ้ามีประจำตัวดีมาก เพราะว่าประจำตัวนั้นให้ค่า Impact ที่เยอะครับ แล้วตัวละครต้องการค่าค่านี้ แถมไอไอชิ้นชิ้นเนี้ยมันทำให้โล่เนี่ยเพิ่มหนาขึ้นด้วย แล้วก็ตัวละครในทีมนะครับ สร้าง damage ได้สูงขึ้น รวมถึง stun มอนหรือว่าเบรกมอนได้ไวมากยิ่งขึ้นด้วย อันนี้เชียร์มากถ้าเกิดมีงบอะน่าเปิด ส่วนถ้าเกิดใครไม่มีใช้ของฟรีชิ้นนี้ก็ได้นะครับ จากการ craft ก็มันจะให้ออฟรองเมื่อโดนตีเนาะมันจะมีค่า Impact ที่เพิ่มขึ้น หรืออีกหนึ่งไอเดีย ถ้าตัว stun เราไม่ได้ใส่ของอยู่ เราจะไปโด้ของมาก็ได้ครับ อะไรก็ได้ที่มันให้เป็นค่า Impact อะของพวกตัว stun อะขโมยมาใส่ได้เลย อย่างชิ้นที่น่าจะพอหาง่ายๆ หรือน่าจะมีหลายๆ ชิ้นใน ไอ ดี ของเพื่อนๆนะครับ ก็คือของ แอนบี้ อ่ะเพราะว่าของ แอนบี้ เนี่ยมันก็มีเพิ่มค่า Impact ได้เหมือนกัน เรื่องการเลือกใช้น้องบางบ่อแบงบูของเรานะครับ เพื่อนๆจะใช้บ่อไหนก็ได้ครับ จะเป็นบ่อฉลามเอาไปเล่นกับทีมน้ำแข็งก็ได้เหมือนกัน หรือจะเป็นน้องบางบ่อยิงปืนปิ้วๆไปเล่นทีมแอสเซลกับเจนก็ได้ คือพลิกตามสถานการณ์ได้หมดเลย หรือจะเอาน้อง หมูป่านะครับมาช่วยปั่นกงล้อช่วยทำ damage ก็ได้ หรือเล่นทีมตำรวจก็ใส่เป็นตัวตำรวจ หรือจะเอาน้องบัตเลอร์นะครับไอตัวนี้ก็เล่นได้ได้ได้หมด มาลุยเล่นกันเลยดีกว่าครับ นี่เปิดมา buff เลย <laughs> ไม่ต้องรอไม่ต้องรอครับผม แล้วระหว่างนี้จะให้น้องหลามรวบมอน หรือจะให้ตัวของ Caesar ช่วยรวบมอนนิดๆหน่อยๆก็ได้เหมือนกันนะ แล้วแต่ความชอบครับ แต่ผมนั้นรีบทำการเคลียร์ไปเลย แล้วก็ทำให้มอนนั้นติด debuff เป็นที่เรียบร้อยครับ มอนจะโดน damage ของทีมเราแรงขึ้น ทีนี้เราก็เตรียมซัดเตรียมอัดได้เลย ข้อดีที่ผมสัมผัสได้แล้วก็รู้สึกได้เลย ก็คือน้องหลามเล่นง่ายเล่นสบายขึ้นเยอะ ปกติเวลาเล่นน้องหลามอ่ะบางทีมันจะมีบางจังหวะที่แบบเฮ้ยเราต้องต่อ combo rotation ให้มันลื่นๆให้มัน smooth ไงแต่แบบโดนมอนขัดก่อนหรือแบบโดนแบบตีแล้วกระตุกเสีย combo อะไรเงี้ยแต่พอเรามีโล่ของ Caesar มาให้นะครับสบายเนี่ยแล้ว Caesar เล่นแค่เนี้ยกด อี เอ็กซ์ สองทีแล้วก็สลับออกแค่นี้เอง <laughs> กดให้ถูกจังหวะ เออ Caesar เนี่ยจะ stun มอนได้ช้าหรือไวอ่ะมันขึ้นอยู่กับการออกท่าของมอนด้วยนะ ถ้ามอนตัวนั้นอ่ะมันตีบ่อยๆ Caesar ได้สวนบ่อยๆนะครับก็จะ stun มอนได้ไวแต่ถ้าเกิดมอนตัวนั้นมันออกท่าน้อยก็ไม่เป็นไร เราก็เน้นอัดมันไปเลยนะครับผมนี่อย่างน้องหลามเนี่ยอัด เออแล้วทีนี้ครับเดี๋ยวทำการรำแบบสบายชิวๆโอ้ยกระเด็นก็ไม่กระเด็นมอนจะตีมาก็ไม่เป็นไรแล้วก็โอ้ยเล่นเล่นเล่นโอ้ยทำไมมอนมันกี้ขนาดนี้เนาะทำไมมันคุณภาพชีวิตสบายขนาดนี้โอ้ขิงใส่มอนก็มา <laughs> เนี่ยมันเล่นง่ายด้วยแล้วมันจบไวด้วยนะมีความสุขแหละดูออกนี่น่าจะเป็นรีวิวที่ออโต้มีความสุขที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าชอบสายลิง <laughs> มาทีมจู้หยวนกันต่อครับผม อันนี้ก็ให้นิโคช่วยรวบก็ได้แล้วจู้หยวนอัดไปเลยแล้วเดี๋ยวเราก็สลับตัวมาอ่าแล้วก็ทำให้มอนติด debuff นะครับมอนโดน damage แรงขึ้นแล้วเดี๋ยวเราทำการ set up combo เพื่อจะรอให้จู้หยวนนั้นยิงใส่มอนเอออันเนี้ยถ้าเกิดใครมีคุณยายชิงยี่ก็เล่นคุณยายชิงยี่ตามปกตินะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มีคุณยายชิงยี่ก็เอามาเล่นเคสเคสนี้ได้ครับก็คือใช้ Caesar มาแล้วก็เอานิโคมา buff ตัวของจู้หยวนด้วยตอนที่มอนมันยังไม่ล้มมันก็จะ เรียกได้ว่า โดน damage ช้าหน่อยเออก็คือ damage อาจจะไม่แรงขนาดนั้นแต่เดี๋ยวรอดูตอนมอนล้มนะพอมอนล้มนี่ก็ จัดหนักจัดเต็มแรงอยู่เหมือนกันนะครับจริงๆผมว่า damage ตอนที่มอนไม่ล้มก็ไม่แย่นะเพราะว่าอันนี้เราก็ตีมาเกือบจะครึ่งหลอดแล้วเนาะ สังเกตว่าเวลาเพิ่งผ่านไปแค่แบบนิดเดียวเองครับอ่าทำการลด def ไปแล้วก็จู้หยวนยิงไปปับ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 เอออุ้ยไม่กระเด็นไม่กระเด็นนะหุยเพื่อน ทำไม เราถึงชิวขนาดนี้ละเพื่อนอ่ะพอมอนล้มแล้วเดี๋ยวเจอกันครับปั๊บอุ้ยอุ้ยหายอย่างไวเนี่ยจู้หยวนเก่งเวลามอนล้มเนาะปั๊บโอ้จบแค่หนึ่งนาทีไวมากไวแบบไวไวเล่นได้เหมือนกันน่ะเก่งอ่ะ Caesar ทีมเยอะหรือจะเล่นกับเจนกับเซตก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็น content ที่แข่งกับเวลาหรือ content ที่เน้นยืนอันนี้ก็ไปด้วยกันได้หมดเลยโอ้โหโดนแอดเซาไป เจ็ดแสนป๊าบโอ้โหโดนอีกหกแสนครับอืมมันมันเลยจ้าคือมันแล้วแต่ความถนัดของบางคนด้วยนะบางคนก็จะหลบเหมือนเดิมก็ได้หรือจะยืนรับในบางจังหวะก็ได้นะครับยังไงเจนก็เป็น mechanic ที่แบบหลบๆตีหลบๆตีอยู่แล้วเนาะอันนี้เอาน้องบางบ่อยิงปิ้วปิ้วปิ้วไปแล้วก็จบอย่างสวยงามครับอืม เล่นกับทีมนั้นก็เก่งทีมนี้ก็เก่งทีมนี้ก็ยิ่งเก่งเลยหรือถ้าใครอยากได้ damage แบบเบิ่มๆให้มันเบิ่มเหมือนกับโล่ของ Caesar นะครับผมสามารถที่จะทำการ set up combo แบบนี้ได้ก็คือทำการลด def ของนิโคไปก่อนแล้ว Caesar ก็ทำการ buff และทีเนี้ยตัวของเจนก็ทำการระเบิดแอดเซาใส่มอนนะครับเดี๋ยวมาดู damage ที่ระเบิดเนาะอ่ะกด ulti เพื่อเร่งแอดเซาไป ฟับแล้วเดี๋ยวรอเกียร์เต็มโป๊ะสองล้านนี่ไงปั๊บสองล้านโอ้โห อันเนี้ยฟินแล้วก็มันมากนะครับใครที่มีเจน เอ็ม ศูนย์ นะทำขึ้นล้านได้เหมือนกันนะอันนี้มันมีประจำตัวโอ้โหถ้าปลดดาวนี่ไปได้ไกลกว่านี้อีกอะเฮ้ยแต่แค่นี้ก็แรงแล้วไม่เป็นไรเอาแค่นี้แหละพอแล้วพอใจแล้วครับโอเคสุดท้ายนี้เรามาสรุปท้ายคลิปกันครับแล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ LDPlayer ไปในตัวด้วยเลยสำหรับใครที่กำลังหาโปรแกรมจำลองเล่นเกมมือถือผ่านบน พี ซี ด้วยความแบบลื่นไหลภาพสวยแล้วก็ตอบโจทย์นะครับแนะนำเลยโหลด LDPlayer มาได้ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยครับอ่ะมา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 ก็โดยภาพรวมของตัวละครตัวนี้ทำอะไรได้บ้างอือหือ คือกันตายอ่ะใช่ไหมเป็นตัวแท้งที่ดีมากๆมอบโล่ให้กันกระเด็นให้นะครับมี buff เอ ที เค ให้ มี debuff ที่มอนโดน damage จากทีมเราแรงขึ้น มีอะไรอีกอะแล้วก็ถ้ามอนตีเราบ่อยๆก็จะ stun มอนได้ไวด้วย เออ โอ้โห คือมันกว้างแบบมันกว้างมากเลยอะมันคุ้มค่าแบบคุ้มค่าจริงๆครับ ก็เลยเชียร์ว่าโหน่าเปิดมากตัวละครตัวนี้ เอาแค่ดาวศูนย์ก็พอแล้ว สุดท้ายนี้ขอขอบคุณในทุกๆการรับชมมากๆครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย และถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมถามมาได้เลย ยินดีที่จะตอบจ้า อุ้ยรู้สึกว่ามีความสุขจังเลย <laughs> ในการเล่น Zenless ในช่วงช่วงนี้ พอมีไฟแล้วพอเจอ gameplay style ที่มันโดนใจมันก็ฟินนะเนาะ เดี๋ยวไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วใน live stream ช่องออโต้ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย